Hi, I'm Zeem and you are watching เด็กไทยไกลบ้าน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเด็กไทยไกลบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีวิดีโอซีรีส์ใหม่ เพิ่งจะคิดได้แบบว่าโอ้โหตื่นเต้นกับมันมากนะคะ ก็คือวิดีโอซีรีส์ของการสอนภาษาอังกฤษจากเกมนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นตั้งชื่อมันว่าเรียนภาษาอังกฤษจากเกมจุดๆๆไปนะคะ ก็อาจจะมีแบบเกมหนึ่งหลายวิดีโอหรือนั่นแหละก็กำลังคิดอยู่นะคะว่าจะทำอะไรบ้าง ซึ่งเอาง่ายๆเลยวิดีโอพวกนี้เนี่ยซีมก็คือจะมาแคสเกมนั่นแหละ แต่ว่าระหว่างแคสเนี่ยเราไม่ได้คุยอะไรมั่วๆ เราจะพูดภาษาอังกฤษหรือไม่เราสอนประโยคสอนคำศัพท์อะไรที่พอเห็นเกมมันเล่นอยู่แล้วมันแบบมันคิดขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีการเรียนภาษาอังกฤษนะคะก็ซิมรู้สึกว่าแบบวิดีโอหลายๆอย่างของเด็กไทยไกลบ้านเนี่ยมันอาจจะจริงจังเกินไปหรือเปล่า เพื่อนๆอาจจะแบบเอ้ยรู้สึกมันเครียดไปไหมอะไรเงี้ยเราเลยมาทำวิดีโออีกแนวหนึ่งเลยคือเป็นแบบเมาส์มอยหอยสังนะคะ สอนไปแบบเล่นไปด้วย ก็คิดว่าน่าจะทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยได้เรียนภาษาอังกฤษกันอย่างมีความสุขมากขึ้นเนาะรู้สึกว่ามันเป็นแบบเป็นเราควรจะเริ่มอะไรใหม่ๆได้แล้วอะ I think it's time to change things up a bit น่าจะเปลี่ยนแปลงได้แล้ว So yeah, so let's try something new เราก็จะมาลองอะไรใหม่ๆกันนะคะ ก่อนอื่น disclaimer เลย ขอบอกไว้ล่วงหน้าเลยว่า I'm really bad at playing games <laughs> โอ้ย แค่คิดก็ปวดหัวกุมขมับแล้วเนี่ย นี่อายนะเนี่ย คือแบบเป็นคนเล่นเกมห่วยมากนะคะ bad at จุดๆๆแปลว่าทำอะไรไม่เก่ง อย่างเช่น ฉันไม่เก่งคณิตศาสตร์ I'm bad at math อันนี้คือ bad at ตามด้วยคำนามนะคะ I'm bad at English I'm bad at sports อย่างนี้ หรือว่าถ้าเกิดว่าจะบอกว่าทำอะไรไม่เก่งเนี่ย ก็ต้องไอ้คำนั้นอ่ะมันต้องกลายเป็น gerund อย่างเช่น I am bad at playing games เป็นคนที่เล่นเกมไม่เก่งนะคะ โอเค นี่ได้ไปแล้วหนึ่งคำเห็นปะคือแบบภาษาอังกฤษมันแบบมันสอนอะไรก็ได้อะแก ก็นั่นแหละ อยากจะให้แบบไม่เครียดบ้างนะคะ เอาถ้าตรงกันข้ามกับ bad at คืออะไร คือคำว่า good at ถูกต้องนะคะ ก็คือแปลว่าเก่งนั่นเอง อย่างเช่น I'm good at ว้ายตาย <laughs> First of all, let's take a look at what we have here. ชื่อเกมชื่อ slither.io นะคะ แบบสามารถสอนได้ตั้งแต่ชื่อเกมกันเลยทีเดียวนะคะคำว่า slither เนี่ย มันแปลว่าแบบลื่นแบบอารมณ์สไลเดอร์อ่ะ คือจะนึกถึงงูอ่ะ พอเจอคำว่า slither เนี่ยจำง่ายๆเลยค่ะ Slytherin ที่เป็นชื่อบ้านของแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะ บ้าน Slytherin สีเขียวอ่ะ ที่มันเป็นรูปงูอ่ะนั่นแหละคำเดียวกันรากศัพท์เดียวกันเลยนะคะ ในเกมนี้เนี่ยเราเป็นเกมที่แบบว่ามีเป้าหมายว่าให้ทำตัวงูของเราให้ยาวที่สุด So the goal of the game is to get your snake or like your worm or whatever this thing is <laughs> the longest possible, and then you can change the skin of your worms. There are so many options, several options. You can go like multicolors or you can go just like with one solid color. This is the white worm, red and white เนี่ยก็สามารถเป็นแบบ stripe color rainbow color มีหลายแบบมากเลย ก็เลือกได้ เราก็เลือกอันที่เราชอบเลยนะคะ เดี๋ยวนะ เอาแบบไหนดีอะOh, that's really creepy. <laughs> It's like an alien worm. I'm not sure if it's a snake or a worm, but yeah. So I'll pick something that's really vibrant. I like colorful things. Okay, I think I like him. I like the little Google Play <laughs> button on his head. Okay, and then apart from that นอกจากนั้นแล้วนะคะ เราสามารถเปลี่ยน setting ได้ด้วยตรงนี้ ปึ้ง ว่าจะใช้แบบโหมดไหนในการขับเคลื่อนการในการเล่นเกมก็แล้วแต่ถนัดนะคะ แต่ซิมคิดว่าอันนี้น่าจะสะดวกสุดเพราะจอยสติ๊กเราใช้แล้วงง เลยเอาอันนี้ดีกว่า ทีนี้เราก็ใส่ชื่อเราใช่ปะมีวิธีการเล่น2แบบคือเล่นออนไลน์มันต้องมี Wi-Fi ซึ่งมันจะกระตุกเราก็เลยจะไม่เล่นออนไลน์เราจะเล่นกับแบบเหมือนเล่นกับบอทเงี้ยค่ะ โอเค Now let's play. Oh, he's so cute. He is so cute. น่ารักอ่ะ ได้อีกคำหนึ่งแล้ว let's let's แปลว่ากันเถอะ คือมันมี2อันเว้ย มันมีแบบ let แบบ let let กับ let ว้ายตายตายตาย <laughs> เรียบร้อยไปหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามานับกันว่าจะตายกี่รอบ โอเค มันมี2อันใช่ไหมมี let แบบ let let กับ let's ที่มันมี apostrophe s ด้วย ถามว่า2อันนี้แตกต่างกันยังไง อันที่1 let แบบธรรมดาไม่มี apostrophe s อะคือให้น้องนึกถึงเกม เอ้ย นึกถึงเพลง Let It Go อะของอะไร เอลซ่าปะ Let it go Let it go มันแปลว่าปล่อยมันไปใช่ป่ะ เออ let เนี่ยมันแปลประมาณว่าปล่อยแบบ เออ ให้มันไปเถอะ แบบปล่อยมันไปเถอะ ส่วน let's อีกอันนึงที่มันมี apostrophe s อ่ะ มันแปลว่าจุดๆๆกันเถอะ อย่างเช่น เอาง่ายๆเลย let go กับ let's go ต่างกันเลยนะ let go แปลว่าแบบปล่อยไปเถอะ ช่างมันเถอะอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิด let's go แปลว่า เฮ้ย ไปกันเถอะ เนี่ยเห็นไหมความแตกต่างก็คืออย่างนี้ ตัวอย่างประโยคอย่างอื่นเหรอ อย่างเช่น เอาแบบ let let อันแรกก่อนนะ ที่ไม่มี s นะ Let me help you เฮ้ย ปล่อยให้ฉันได้ช่วยคุณเถอะ Let go of me ปล่อยฉันไปนะ Let me be part of this group ให้ฉันได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนี้ได้ไหม อะไรอย่างนี้ นั่นคือ let แบบที่หนึ่งเนาะ แปลว่าแบบให้ปล่อยอะไรเงี้ย ส่วนอันที่สอง let's อันนี้ก็ง่ายมากกันเถอะจ้ะ อย่างเช่นเมื่อกี้อะตอนเริ่มที่พี่แบบเปิดไอหน้านี้ขึ้นมาเนี่ย พี่ก็บอกว่า let's play มาเล่นกันเถอะ หรือว่า let's try something new let's try something new ก็มาลองอะไรใหม่ๆกันเถอะเนาะ นี่ก็เป็นวิดีโอแรกที่เราจะสอนไปด้วยเล่นเกมไปด้วย จะเป็นวิดีโอแบบคนละ feel เลยอะกับเด็กไทยไกลบ้านวิดีโออื่นๆนะคะ นี่คือเมาส์ไปเรื่อย เล่นก็ตายไปเรื่อย อุ๊ย เกือบเกือบ คือเป็นคนเล่นเกมห่วยมากจริงๆ นี่ถ้าได้สักแบบ 2,000 นี่ก็ดีใจแล้วนะ ไอความยาวอะไรมันเนี่ย โอเค แล้วก็นี่เราเลี้ยวอยู่ใช่ไหมถ้างั้นเราแตกศัพท์เรื่องเลี้ยวเลยแล้วกัน เรื่องของ direction เนอะว้ายโอเค ถ้าเกิดซ้ายภาษาอังกฤษอะไรลูก ซ้ายค่ะหนูขา ซ้ายคือ left เลี้ยวซ้าย turn left เลี้ยวซ้าย ถ้าเลี้ยวขวาภาษาอังกฤษคือ turn right right อุ้ยเกือบตาย turn right turn left โอเค turn right turn left ทีนี้มีอันนึงที่คนไทยใช้ผิดบ่อยมาก คือคำว่า U turn นะจ๊ะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วบอกว่า U turn หนูอยู่ๆก็ U turn ปึ้ง ฝรั่งงงจ้ะเอาบอกให้ฉันเลี้ยว ให้ฉันเลี้ยวไหนล่ะ turn left หรือว่า turn right จริงๆ ต้องพูดว่า make a U turn นะจ๊ะ U เนี่ยมันแบบ มันออกเสียงเหมือนกับ U Y O U ใช่ป่ะ แต่ไอ U เนี่ยเราหมายถึง U แบบตัว U คือเหมือนว่าเลี้ยวเป็นตัว U อะ U turn make a U turn นะจ๊ะ อย่าบอกว่า U turn อย่างเดียวนะ แล้วก็ อ๋อเนี่ย เทคนิคของการเล่นเกมนี้นะคะ ไปถามนักเรียนที่โรงเรียนมา เป็นคุณครูที่คุยกับนักเรียนเรื่องเกม <laughs> แล้วก็เรื่องการแคสเกม นักเรียนบอกว่าให้เอาตัวไปชนครับครู อย่าเอาหัวไปชนเดี๋ยวตายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้อีก2คำนะคะคำว่า circle circle แปลว่าวงกลมใช่ป่ะ ปกติเนี่ยวงกลม วงกลม วงกลมนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการจะแบบเหมือนแบบล้อมรอบอะไรสักคน ล้อมรอบใครสักคน เราก็ใช้คำว่า circle around ได้นะคะ อย่างเช่นนี่ตัวพี่ก็ อุ๊ย เอาตาย circle ไม่ได้แล้ว จบกัน เอาใหม่ อย่างเช่นอะสมมติฉันตัวยาวมากพอที่จะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะต้อนมันให้จนมุมอะให้มันกลมๆอยู่รอบๆไอตัวน้อยๆอะไรเงี้ย มันก็จะไปไหนไม่ได้ใช่ป่ะสักพักมันก็ต้องเดินมามันก็ต้องแบบเดินมาชนเราแล้วมันก็จะตาย นั่นแหละคือการ circle around ก็ได้ คือเหมือนวงกลมไปรอบๆอ่ะ เออเหมือนหมุนไปรอบๆไอตัวเนี้ย แล้วก็อีกอันนึงก็คือคำว่า corner corner เนี่ยปกติมันแปลว่ามุมใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น verb นะคะอันไอมุมเนี่ยมันคือมันเป็นคำนามใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าเป็น verb เนี่ยมันแปลว่าการต้อนให้จนมุม หรือว่าการทำให้แบบไปอยู่ในสถานการณ์ที่แบบอุ้ยลำบากใจจังเลยอะไรเงี้ย ในเกมนี้เราก็สามารถต้อนให้ตัวน้อยๆเนี่ยจนมุมได้นะคะ ตามมันไป ฮัลโหล ฮัลโหล อย่าไปไหนสิ รอด้วยอ้ายนี่แหละ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวปรากฏหันหน้ามาชนเราเราตายเองนะคะ อ้าวน่าเรียบร้อย โอ้ยตายไปกี่รอบแล้วเนี่ย ใครนับบ้างเนี่ย ก็นั่นแหละค่ะ วันนี้นะคะเราก็สรุปแล้วกัน เอาเท่านี้พอวันนี้ ก็ตอนแรกก็สอนเรื่อง bad at กับ good at ใช่ป่ะ เป็นเรื่องของการว่าแบบ เอ้ย เก่งอะไรหรือว่าไม่เก่งอะไร ต้องระวังให้ดีนะคะ บวกกับคำนามนะจ๊ะ ส่วนนอกจากนั้นก็คือเป็นเรื่องของคำว่า let กับ let's ไม่เหมือนกันเนอะอันนึงแปลว่าปล่อยไปให้ไปอะไรเงี้ย ส่วนอีกอันนึงแปลว่ากันเถอะนะจ๊ะ แล้วก็สุดท้ายคือพูดถึงเรื่องของ direction เนอะ turn left turn right แล้วก็คำว่า U turn แล้วก็การแบบต้อนให้ใครจนมุม คือคำว่า circle กับคำว่า corner ก็หวังว่าวันนี้นะคะ จะได้รับประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะคะ จากการเรียนภาษาอังกฤษผ่านการเล่นเกมนะคะ โดยเด็กไทยไกลบ้านนะจ๊ะ อาจจะเมาท์มอยเยอะไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงวิดีโอหน้าเราจะได้ปรับปรุงให้ดีกว่าเดิมนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการดูวิดีโอของเด็กไทยไกลบ้านในวันนี้นะจ๊ะ So see you later, bye.